อันนี้เป็นปืนวัดอุณหภูมินะครับผมสำหรับงานช่างนะครับ ซึ่งราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นคล้ายๆกับปืนวัดไข้ แล้วอีกอย่างคือการวัดของเขาเนี่ยสามารถวัดในระยะไกลๆได้เนี่ยมันจะเป็นออกเป็นเลเซอร์แบบนี้นะครับ เห็นปะ เห็นปะ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูเนี่ย เนี่ยครับผมมันเป็นเลเซอร์แบบนี้ ซึ่งถ้าเลเซอร์สัมผัสกับผิวตรงไหนที่เราต้องการจะวัดอุณหภูมินะครับ อย่างเช่นเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าอะไรแบบนี้ที่มือไม่สามารถเข้าถึงอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะบอกเป็นอุณหภูมิแบบนี้เลยนะครับ เรายิงตรงนี้เลขก็จะออกแบบนี้เลยนะครับ ยิงไปตรงอื่นตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยอุณหภูมิก็จะต่างกันไป นะ ยังยิงไปแถวๆใกล้ๆหลอดไฟเงี้ยครับ ซึ่งอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเห็นปะ39 39 องศา 35 อันนี้ก็ 39 องศาแบบนี้นะใครที่แบบเอาไปใช้กับงานช่างนะครับ เครื่องยนต์สิ่ง ตรงไหนที่เข้าไม่ถึงเข้าถึงยากนะครับ อันนี้ก็เหมาะนะ